สวัสดีครับ ดูรถเกี่ยวพรกินรีดีกว่า นี่รถข้าวมาแล้วมั้งเนี่ย อู้ยกล้อยกล้อ เดี๋ยวขยับรถหลบเขาก่อน รถเกี่ยวเสียบูบางเลนนะ อามเดินไปถ่ายตรงนี้ได้ไหมวะ
อะไรถ่ายอะไร
กูจะถ่ายคลิป
ไม่ต้อง
พาเดินอ้อมไปถ่ายเลย
อืม
เดินเร็ว
หรอ หรอ เดินเข้าห้องน้ำอยู่ดิ
รถเกี่ยวบูบางเลนนะช่องแปมสตอรี่เขาก็ถ่ายไปแล้ว เอตังก็ถ่ายไปแล้ว เดี๋ยวรอเขาเกี่ยวผ่านทางนี้ไปดูกันดีกว่า
ใคร
เออเดี๋ยวเขามาใส่เองนะรถข้าวก็
ถามว่าใคร
โอ้โหสามหก
ไปถ่ายคลิปด้วย
บูบางเลน
เชนบางเลน
เออเดี๋ยวเจอเชนบางเลนบ้างอะ
ยืมรถเชนบางเลนเลยเรียน
จะยืมไปไหนกุญแจรถอยู่นี่
เอาไปเอา ไอ้จอบข้างหลังเนี่ยมาเคลียร์ดินนี่ลูก
ไปเขาใช้งานแล้ว
เคลียร์ดินนี่ก่อนเดี๋ยวรถทับเร็วๆเลย
อุ้ย
โธ่มึงมันโลไง
ข้างหลังอะเร็วๆรถก็วิ่งเยอะรถดิน
เชนบางเลนช่วยเลย
เนี่ยขูดลงไปอ่ะ
จัดไป จัดไปไล่ละสองเกียน ได้ก็ดี
ขอเกียนเดียวแหละจะได้หรือเปล่า
ขอเกียน ขอเกียนเดียวพอนะ
จะให้นะใครทำไว้ได้ต้องเกียนไล่กี่งานวะ
<laughs>
เนี่ยค่อยๆช้อนให้ดี
แจ๋ว
แก้ว
แก้ว
ผ่านมาพอดีนะถ่ายเลย
นี่หนูว่า
มีหนูไหมเนี่ยเดี๋ยวรอดักหัวนี้กันดู
ดีหนูว่า เที่ยวลงแล้วอ่ะ
กูได้กูไปแดกแล้วกูบอกให้ ลงแล้ว เขาน่าจะลงแถบนู้นมั้งเอ้ยรถเกี่ยวปกติมันต้องวนซ้าย ตัดออกแถบนู้นเปล่า ทำไม เออเดี๋ยวเซ็นเซอร์เอา เนี่ยเดี๋ยวมึงรอเขาวนมาเนี่ยแล้วมึงก็ดักตรงนี้
คนเดียวอ่ะ ที่ยก
ไอ้เหี้ยพรกินรีแม่งขึ้นยากรถเกี่ยวอ่ะ เนี่ยมึงเดินไล่ดักตรงนู้นเลย
รู้แล้วครับรู้แล้วรู้แล้วกูอยู่เป็นแล้ว
อ๋อเจ้าทีกูตีไม่เป็น ฮะ ไม่ให้ เสื้ออู่กูไม่ให้ มารับยายเล็ก ยัง
จับเสื้อ
ไม่ให้เสื้ออู่กูเนี่ย
ไอ้ดูพวกมาลึก
เก็บกระท่อม ไม่มีว่ะเฮ้ย
โอ้แค่นี้เองไม่บอก
ว่าอะไรพี่ ว่าอะไรพี่ โอ้ยเครื่องแรงๆ ไกลมากนะไกลมากเลยทุกคน เฮ้ยอาม มึงโอ้โหเฮ้ยรอดูมันขึ้นตรงไหน ไอ้เหี้ยหนู มันดำได้ไม่นานหรอก โน่นไอ้เหี้ยลงไปอีกแล้ว มึงไปไล่ดู ไอ้เหี้ยมันลงมาอีกแล้ว โธ่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ